ข้าคือเทพเจ้า ฮึข้าอุตส่าห์ไว้ใจพวกเจ้า แต่พวกเจ้าดันทรยศหักหลังข้า คงมีแต่ต้องสู้ อาย่า ฝ่ามือคืนสวรรค์ ดาบมนต์ดำสิบสองจันทรา ฮะย่า ย่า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  จุดอ่อนของมันคือระยะประชิดเข้าใกล้มันให้ได้แล้วท่านจะชนะ ลูกพ่อ มันหันหลังได้โอกาสละ ลูกพ่อเจ้าหายโง่แล้ว ต้องเข้าระยะประชิดใช่หรือไม่ ตายซะ เป็นไปไม่ได้ ก็จบไปแล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะครับ อยากได้ สี่ร้อย ซับและขึ้นขึ้นลงลง <laughs> ก็ไอชื่อท่า อะไรวะฝ่ามือคลื่นสวรรค์อะไรนั่นน่ะ ผมพูดเองนะอืมตั้งเองเลย <laughs> ตอนนั้นคิดอะไรได้ตั้งตอนนั้นเลย อืม ก็ตั้งให้มันมี ให้มันสนุกอ่ะ อืม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ